ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่ในเกม Speed Wall Legacy ก็ผมไป รวบรวม skin เพื่อจะมาสู้กับด่านบอส แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะสู้กับด่านบอส แต่ว่านะ ก่อนที่เราจะไปสู้กับบอสเราต้อง ซื้ออันนี้ก่อน แล้ว skin อันนี้กับสองอันเนี้ย skin อันนี้กับ skin ใบไม้เนี่ย สองอันเนี้ยน้ำแข็งกับ ดูดเลือดเนี่ยผมเปิดอันนี้ได้นะ ไม่ดิใบไม้ผมเปิดได้แต่ว่า skin ธนูน้ำแข็งไม่ได้เปิด ก็เริ่มกันเลย ดูอยู่นะ เริ่มต้นน่ะจะเอาอัศวินมาตี ก็แอบเล่นเยอะอยู่ ก็ ผมไปแอบเล่นจนถึงด่านบอส นั่นไงผมว่าแล้วก็เอาดาบผมนี้เฮ้ย เมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ ทำไมผมเดี๋ยว เมื่อกี้เอา ผมตัวละครผมทำหัวโขกเลยเดี๋ยว ทำยังไง กด ตัวไหนเนี่ย กดอันนี้แล้วก็ตีเหรอ มันก็ไม่ใช่เฮ้ย มัวแต่เล่น ยังไง skin ดูดเลือดนะ skin ภูเขาไฟก็จริงตัวดูดเลือด เดี๋ยวเพื่อนขอดูดเลือด ขอดูดเลือดหน่อยดูด เลือดดูดเลือดกับตี ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด ดูดเลือดโอ้ยเดี๋ยว ดูดเลือด ดูดเลือด หนีสิ
นั่นล่ะไปเรียน มีตื่นเขาอยู่โอ้
แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้ผมก็อันนี้นะ ผมก็จะมาตีป้อมแม่นเลยเดี๋ยวกำลังเสริมเขามานี่แย่ เพราะผมมีแค่นี้ กำลังเสริม คือคนที่อยู่ในป้อมจะออกมา แล้วเงินมันก็จะเด้งขึ้นมาเราจะรีบ เสริมมาได้ นั่นไงกำลังเสริมเข้ามาแล้ว เอาตัวหมด
อยากเรียนกูก็บ่
ทั้งหมดมา
นี่ก็
โอเค แต่เขาไม่บุก เขาบุก อ่ะเรามีแค่นี้ วัดดวงกันเลยดีกว่า มาเลยวัดดวง แต่ผมจะไม่วัดดวงกับพี่นี้ ชุดหลบพ่อมด ตายซะ พ่อมด แล้วยักษ์ทีหลังยักษ์ด้วย เฮ้ย ตัวดูดเลือด แย่ละ แย่แล้ว โอ้ยแพ้แน่นอน โอ้ยยักษ์เดี๋ยวสิ มันมีตัวมาต่อด้วย ขอ ดูดเลือดหน่อย ไอ้นี่ก็ เอาแต่ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปฆ่ายักษ์นะ โอ้มีอะไรมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ย
เสียงคนเก่ง
นี่ เอื้อ ถ้าคลิปนี้มัน หลุดก็ขอโทษด้วยเพราะว่า โอ้ย โอ้ย ตายซะหนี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  หนีก่อนหนีก่อน กลับป้อมกลับป้อม คลิปนี้ผมพื้นที่เต็มเร็วมาก ก็เพราะไปโหลดไออันนี้ดีแหละ พื้นที่มันถึงเต็ม ไปแค่นี้ก่อนพอแล้ว บุกเพิ่ม แล้วเราจะไปต่อเอ้ามันจะมาทุกตัวที่มี เดี๋ยวผมจะ มันหนีทำไม โอ้ย ตัวตอดเหรอ ตัวตอดใช่ไหม ตอดโอ้ยมันได้ เลือดแล้ว ผมจะชนะไหมเนี่ย กำลังเสริมผ่านไปแล้วมันชนะอยู่ เตะไปตีป้อมมันจนแตก ตอนที่พวกมัน กำลัง ตีผม เพราะว่าพอป้อมแตกบอสออกมาใช่ไหม แล้วมันก็บุก อัศวิน เอาเลยขอดูดด้วย ดูดเลือด ดูดเลือดน้อยโอ้ เดี๋ยวก่อนสิ ขอดูดอัศวินเอง โอ้โห พ่อมด ปึ้มทีก็ หนีได้ อย่าหนี ดูด ผมจะเอาแต่อัศวิน โอ้ยดูดเลือด จะฆ่าไอ้นักขุดมันให้หมด ให้มันแบบย่อยยับ แต่ว่าป้อมมันยังไม่แตก ถ้าผมทำอัศวินทั้งหมด ได้แล้วก็ผมก็จะเอามาตีบอส แต่คลิปนี้อาจจะไม่เห็นผมตีบอสหน่อยนะเพราะว่า พื้นที่ผมมันเต็ม แต่ว่าผมจะ ตอนนี้มันย่อยยับแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ตีมันแล้วก็ ตายเฮ้ย ไม่ ใครบอกให้ไปตีป้อมมัน
เอ๊ะ
ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเอ้ยไม่ ยักษ์มา มันกระทืบแน่นอน วิ่งหนีก่อนเดี๋ยวผมเอาตัวเลือดน้อยนะ ไปเพิ่มเลือดที่ป้อมซะ ทุกคน เอ้ย ให้มันกระทืบ
เอาไหม่ผัดกะเพราจะผัดเผื่อ
เอา ติด โทษทีนะ ก็มีเสียงรบกวนนิดหน่อย ถ้าเหยียบพื้นเนี่ยไม่ชอบเลย ฟ้าเอานี่ไป อุ้ย เอ้ย เฮ้ยอย่าหันหลังให้มันตอนกระทืบดิ เดี๋ยวมันก็อันนี้อีก เดี๋ยวเราจะล่อมัน เดี๋ยวเอ่ยไม่ มันตี ตาย เดี๋ยวผม เอาดิ90ไป ดูดเลือดนะ เราก็ดูดเลือดไปเรื่อยๆ
นางใหญ่มัน เขาก็เป็นบูด
เดี๋ยวผมดู
มันกินมันวาง
ก่อน
อันตีเติมไข่อยู่หัน
โอเค มีคนบวกเลือด เดี๋ยว
เขาออกแล้ว จะเอาไปกินเด้อเนี่ย กินให้อิ่มอันนี้โลด
เฮ้ยอย่าหันหลังให้มัน
เจ้านี่เด้อเขาคอยเอาไว้ให้คอยยกหมอไปแล้ว โอ้ยกินเลยกินเลย ว่าคอยจะไปกิน
อุ้ยโอ้โหตี ทีละ88ด้านหน้าก็44อุ้ย เอาอะไร27กาก 7ดอก โอ้ย ป้องกันได้ โอ้โห เดี๋ยวขบวน รู้ก่อนว่า เติมเลือดเสร็จเลยจบ โอ้ย ต่อได้ เดี๋ยวเราไปบุกเอง
ถึงงานเลยเหรอถึงถึง
ก็ อุ้ย กัน ได้เขาได้แค่27ป้องกันได้อยู่ ป้องกัน อุ้ยเอา โอ้ทุกคน เละ เดี๋ยวเราจะ ซื้อไอ้นี่ ไอ้ป่าอัศวิน ทุกคน ปลาหอก ปลาหอกได้ทุกคน มันยังมีคนที่ไม่ได้ปลาอยู่ ทำไมไม่ปลาหอก ปลาหอกหมดแล้ว ก็มันก็เหลือน้อยเลือดน้อยจะซับลิดเดี๋ยวเราเอาพ่อมดมา ก่อนผมก่อนว่าหลุดศพเลือดนะ เฮ้ยไม่เต็มนะ โอ้ยเราได้เฮ้ย มาแล้ว ฆ่ามัน โอ้ยแป๊บนึง ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะผมเตือนไปแล้วหลายรอบ บุกเลย ทำไมมันไม่ตายสักทีเดียว สวย ค่ะ EP นี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้ว